วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปรัชญาไหนาค ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยาง ประธานกรรมการพร้อมด้วย นายนครเนติพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งหลุก นายอุทัยวงจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่ง เป็นกรรมการในการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับข้าราชการครูโรงเรียนบ้านยาง จากการที่ได้มีมติกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการประเมิน ตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูรูปแบบใหม่ ซึ่งมีการนำการประเมินผลการปฏิบัติงาน คือการประเมิน พี เอ Performance Agreement มาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประเมิน ทำให้รูปแบบการประเมินที่เคยเป็นมานั้นเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม คือเพื่อลดเอกสาร เน้นที่ห้องเรียน คุณครูมีความสุข โดยมีการแบ่งเบาภาระครูในเรื่องของการจัดทำเอกสาร หรือแฟ้มงานเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา คุณครูสร้างแรงบันดาลใจด้วยตนเอง มีการปรับเปลี่ยน mindset ในแบบที่สร้างโอกาส นำพาตัวเองสู่ความสำเร็จ ในการเข้าใจในเรื่องของการประเมินรูปแบบใหม่ และปรับเปลี่ยนทัศนคติในทางบวก ที่มีความต้องการในการพัฒนาตนเองให้สำเร็จตามเป้าหมายของการประเมิน เน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้ พี เอ ขับเคลื่อนหน้าที่หลักของคุณครู สู่ความงอกงามของผู้เรียน เน้นการประเมินในห้องเรียน ซึ่งครูจะอยู่ในห้องเรียนและอยู่กับนักเรียนมากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนก็จะได้รับการพัฒนาทักษะและสมรรถนะอย่างเต็มที่ เพราะถ้านักเรียนมีคุณภาพ ก็จะส่งผลโดยตรงกับโรงเรียนให้มีคุณภาพ เมื่อนักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะจากคุณครู โรงเรียนย่อมมีนักเรียนที่มีคุณภาพมากขึ้น ตรงตามมาตรฐานของโรงเรียน และตามมาตรฐานของชาติ ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่กระทรวงได้วางเอาไว้ ผู้บริหารของโรงเรียนมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่จะทำให้บรรลุผลตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ คณะกรรมการมีส่วนร่วมในการสนับสนุน ส่งเสริมให้ พี เอ ขับเคลื่อนตามกลไกอย่างเป็นธรรมชาติ การประเมิน ว พี เอ ได้ถูกนำมาใช้กับโรงเรียน ลดภาระงานของคุณครู และคุณครูไม่มีภาวะความเครียด ส่งผลต่อการสอนของครูในห้องเรียนที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ทางโรงเรียนบ้านยาง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านมาณโอกาสนี้